สวัสดีค่ะ คลิปนี้มีกางเกงกีบค่ะ สวยค่ะ <coughs> กางเกงกีบ ทั้งข้างหน้าข้างหลังค่ะ ข้างหลังกับกีบคือกันนะคะ กีบค่ะ เฉพาะ ตรงนี้ก็รัดหน้าท้องค่ะ ตรงนี้คือรัดหน้าท้องนะคะ หน้าท้องป่องๆค่ะ ตรงข้าง เดินสบายค่ะ ใส่สบายค่ะ กีบค่ะ กีบรอบสะโพกค่ะ สวยๆค่ะ กางเกงค่ะ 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 ใส่สบายค่ะ กางเกงใส่สบาย ตัวนี้28ค่ะ ตัวนี้28ค่ะ ตัวนี้26แล้วค่ะ สวยๆค่ะ 26ค่ะ กีบข้างหน้าข้างหลังค่ะ แล้วตัวนี้กีบข้างหลังบ่มีค่ะ มีแต่ข้างหน้าค่ะ ตัวนี้กีบข้างหลังบ่มี มีแต่ข้างหน้าค่ะ สวยๆค่ะ ความยาว37นะค่ะ ความยาว37ยาวค่ะ ความยาว37ค่ะ ดูค่ะดูก่อนค่ะ 36ค่ะ ความยาว36 36ค่ะ เอาพีชค่ะ ความยาว36ค่ะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ไม่มีกีบข้างหลังค่ะ มีเฉพาะกีบข้างหน้าค่ะ สวยๆค่ะ สวยๆนะคะ ตัวนี้เบอร์26ค่ะ เบอร์26มีกระเป๋าข้างทุกตัวเลยค่ะ กระเป๋าข้างทุกตัวค่ะ ตัวนี้32ค่ะ ตัวนี้32สีสวย สีเขียวค่ะ เขียวชมพูค่ะ เขียวชมพูค่ะ สวยๆค่ะ สวยๆค่ะ เขียวชมพู สวยๆค่ะ มาใหม่ๆค่ะ มาใหม่ๆนะคะ มาใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยค่ะ ตัวนี้ก็32ค่ะ สวยๆค่ะ สวยๆนะคะ กระเป๋าข้างทุกตัวค่ะ กระเป๋าข้างทุกตัวค่ะ สวยๆค่ะ ลายก็สวยค่ะ ลายก็สวยค่ะ32ค่ะ ตัวนี้ก็32ค่ะ สวยค่ะ สวยๆค่ะ32ค่ะ32ค่ะ ผ้าดักแด้ค่ะผ้าไฟดักแด้ค่ะ ดักแด้ค่ะ กำลังนิยมกันมากเลยค่ะ ใส่สบายค่ะ ใส่นิ่มค่ะ ใส่นิ่มค่ะ ตัวนี้ก็36ค่ะ36ค่ะ เอว36ค่ะ ยาวไอ้36ค่ะ เอวก็36ค่ะ ตัวนี้เอว36ค่ะ สวยๆค่ะ สวยๆค่ะ จีบข้างหน้า3มีกระเป๋าข้างค่ะ กระเป๋าข้างค่ะ ลึกค่ะ กระเป๋าลึกค่ะค่ะบ่กระเป๋าสิบ่ตื้นค่ะ เฮ็ดเฮาสร้างเฮาเฮ็ดอย่างดีได้ค่ะ สร้างกางเกงสร้างกางเกงค่ะ ตัวนี้ก็36ค่ะ เอว36อะค่ะ เอว36ค่ะ สวยๆค่ะ สวยๆผ้าสวยๆผ้าดักแด้สวยๆค่ะ ผ้าทิ้งโตดีค่ะ ใส่แล้วบ่ร้อนค่ะ ใส่แล้วเย็นค่ะ ซับเหงื่อดีมากค่ะ สวยๆค่ะ นี่กางเกงขาบานค่ะ ขาบาน ขาบานค่ะ มีชุดแสกให้ดูด้วยค่ะ ชุดแสกให้ดูด้วยค่ะ แสกให้ดูด้วยค่ะ อันนี้คอปีนค่ะ คอปีน แขนบอลลูนยาวด้วยค่ะ แขนบอลลูนสวยๆค่ะ สวยๆค่ะ คอปีนค่ะ คอปีนอย่างนี้เลยค่ะ ก็บลึกค่ะ คอไม่ลึกนะคะ ข้างหลังค่ะ ยาวค่ะ ยาวเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยววัดดูให้นะคะ วัดดูให้ค่ะ ความยาวเท่าไหร่ ยาว40ค่ะ 39ครึ่ง40ค่ะ 39ครึ่ง40ค่ะ ความยาวค่ะ ความยาวค่ะ สวยค่ะ ตัวนี้36นะคะ รอบอก36ค่ะ รอบ6 36ตัวนี้ก็รอบอก36ค่ะ 36ค่ะ สวยๆค่ะ สวยๆค่ะ กระดุมนาเด้อค่ะเด้อ กระดุมนาค่ะ กระดุมหน้าค่ะ กระดุมหน้าค่ะ สวยๆค่ะ ตัวนี้28ค่ะ รอบอก38ค่ะ ไม่ใช่28รอบอก38ค่ะ รอบอก38นะคะ ใส่สวยค่ะ สีม่วงค่ะ ม่วงขาวค่ะ ม่วงขาวนะคะ ค่ะ ม่วงขาวค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะ แป๊บนึงค่ะ มีคอเหลี่ยมด้วยนะคะ คอเหลี่ยมค่ะ สวยๆค่ะ ความยาวเท่ากันค่ะ อันนี้38ค่ะ รอบอก38ค่ะ ตัวนี้รอบอก38โอ้ ตัวนี้รอบอก36ค่ะ รอบอก36ค่ะ รอบอก36ค่ะ38ค่ะ อย่างละตัวค่ะ สีเขียวเหนียวซับนี่มีกี่ไซส์เนาะ38 38กับ36ค่ะ ตัวนี้36ค่ะ ตัวนี้36ค่ะ ลายสวยค่ะ ลายโบราณ ลายโบราณค่ะ อันนี้36ค่ะ ตัวนี้38ค่ะ ลายเดียวกันค่ะ ลายเดียวกันเด้อค่ะเด้อ ลายเดียวกัน เดทยาวค่ะ เดทยาวค่ะ ใครสนใจทักมาได้เด้อค่ะเด้อ สนใจทักมาได้ค่ะ สนใจทักมาได้ค่ะ กางเกงว่าไม่หลายค่ะ เดี๋ยวมือหนาเขาสิโยกค่ะ ค่ะ เอาคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สวัสดีค่ะ